ดิฉันอยากเป็นวิศวกรโยธาที่สร้างสิ่งก่อสร้างที่มั่นคง ปลอดภัย และทำให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวเบญญาดา กันหานนท์ ชื่อเล่นชื่อปูน อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในโครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนศรีบุญญานนท์ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เหตุผลและแรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันต้องการเข้าศึกษาในภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นั่นก็เนื่องมาจากดิฉันนะคะ มีความคิดว่าวิศวกรโยธาเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความจำเป็นต่อสังคมอยู่เสมอค่ะและจากการเข้ารับการฝึกอบรมในกิจกรรมค่าย C-Camp KMUTNB 2025 เปิดบ้านโยธาค้นหาคนสร้างฝัน ที่ถูกจัดขึ้นโดยภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ดิฉันได้เรียนรู้และลงมือทำไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องคิดเลข การเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้าง คอนกรีต และการสำรวจ นั่นรวมไปถึงการได้ลองเทสลัมทดสอบคอนกรีต และการลงพื้นที่สำรวจ คำนวณ และจดบันทึก ดิฉันได้เจอเพื่อนใหม่ๆ และรุ่นพี่หลายๆ คนที่ทำให้ดิฉันตระหนักได้ว่า ดิฉันอยากเข้าศึกษาในภาควิชานี้จริงๆ
นอกจากค่าย C-Camp แล้ว ในโครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศที่ดิฉันศึกษาอยู่
ก็ได้มีการจัดทำค่าย SB Sci ในทุกๆ ปี เพื่อวัตถุประสงค์ในการรับน้องม.4 เข้าศึกษาในโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE และห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศ ดิฉันมีทั้งประสบการณ์ในการเข้าร่วมค่าย SB Sci Hogwarts Gifted Camp ครั้งที่ 12 Witchcraft and Wizardry ที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รวมถึงความรู้ที่จะได้ใช้ในการศึกษาในโครงการ อาทิ การใช้กล้องจุลทรรศน์ การทดลองโดยการใช้ปิเปต และการคำนวณ คณิตศาสตร์ และฟิสิกส์เบื้องต้น และดิฉันยังมีประสบการณ์ในการจัดค่าย SB Sci ในปีต่อๆมาอีกด้วยค่ะ ดิฉันได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนพี่น้องรวมไปถึงคณะครู ผู้บริหาร ในการเป็นพิธีกรนำในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งนอกเหนือจาก SB Sci อาทิ กิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้อง กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และพิธีไหว้ครูของนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ SMTE และโครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศค่ะ ในด้านความเป็นผู้นำและกล้าแสดงออกของดิฉันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ดิฉันได้เป็นนักร้องตัวแทนของโรงเรียน และได้เข้ารับกิจกรรมการแข่งขันมากมาย อาทิ Seven Velaya Alongkorn Music Competition ซึ่งได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 และกสินธร Band Competition ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตาม ความสนใจในด้านวิศวกรรมโยธาของดิฉันไม่จบแต่เพียงในความคิด ดิฉันได้จัดทำโครงงานในหัวข้อ การพัฒนาแอปพลิเคชันตรวจสอบความเสี่ยงในพื้นที่ก่อนการก่อสร้าง และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการนำเสนอโครงงานรูปแบบโปสเตอร์ และบรรยาย สาขาภาควิชาคอมพิวเตอร์ ภาควิชาภาษาไทย ในการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนในโครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศ ระดับชาติครั้งที่ 5 ค่ะ นอกจากนี้ดิฉันยังได้มีโอกาสทำโครงงานชีวะ ในหัวข้อเรื่อง กระดาษดูดซับเอทิลีนที่มีส่วนผสมของถ่านกัมมันต์จากเปลือกทุเรียนและกาบมะพร้าว ในการชะลอการสุกของมะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์ ซึ่งดิฉันได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ค่ะ ดิฉันเป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นจิตอาสาในหลาย ๆ โอกาสที่ผ่านเข้ามา อาทิ ได้ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองในการร้องเพลงเพื่อรวบรวมเงินบริจาค ในกิจกรรม ลูกแม่ศรีทำความดีด้วยหัวใจ ณ โรงเรียนบ้านเขาจันหอม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อมอบอุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา เลี้ยงอาหารกลางวัน และจัดกิจกรรมให้กับน้องๆ ซึ่งภายในกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ดิฉันก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมการบริจาคโลหิต ในงานธนาคารเลือดสถาบันโรคทรวงอก เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ เป็นสาธารณประโยชน์ต่อผู้อื่น ที่เข้ามารับบริจาคภายในโรงเรียนศรีบุญญานนท์ค่ะ และดิฉันได้เป็นแกนนำเข้าร่วมกิจกรรม ลูกแม่ศรีไม่ทิ้งกัน มอบเงินช่วยเหลือนายณัฐวุฒิเจริญวัยเป็นจำนวน 6,710 บาท ซึ่งนายณัฐวุฒิเจริญวัยหรือพี่โค้กเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนศรีบุญญานนท์ของดิฉันค่ะ ดิฉันได้ร่วมงานกับพี่เขาตอนที่พี่เขาเป็นตากล้องของโรงเรียน แต่ปัจจุบันเขาได้รับอุบัติเหตุจนเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
สิ่งก่อสร้างที่ดิฉันชอบมากที่สุดคือสะพานค่ะ เพราะดิฉันรู้สึกว่าสะพานเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความท้าทายสูง ทั้งในด้านการออกแบบและการก่อสร้าง ต้องทำงานในพื้นที่สูง และมักอยู่เหนือแม่น้ำหรือพื้นที่ที่ใช้งานจริงตลอดเวลา การสร้างสะพานจึงต้องคำนึงถึงความแข็งแรง ความปลอดภัย และความแม่นยำเป็นพิเศษค่ะ นอกจากนี้สะพานยังต้องรองรับน้ำหนักจำนวนมาก ทั้งจากยานพาหนะ ลม และสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าสะพานเป็นสิ่งก่อสร้างที่แสดงถึงความสามารถของวิศวกรได้อย่างชัดเจนค่ะ และเป็นโครงสร้างที่ดูยิ่งใหญ่ น่าทึ่ง และมีผลต่อการใช้ชีวิตของผู้คนโดยตรง จึงทำให้ดิฉันสนใจที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและการก่อสร้างสะพานเป็นพิเศษค่ะ